สวัสดีครับ สวัสดียาม สิแลงกับบ่แลง ค่ำคืนครับ สวัสดียามค่ำคืน สวัสดียามค่ำคืนวันพุธเนาะ ออกมาตั้งแต่เช้าพี่น้องเอ้ยทำมาหากิน มื้อนี้ได้พอดี รองานอยู่ก็เลยได้มีโอกาสออกมา หา ค่ากับข้าวครับ อาชีพเสริม ครับ Lalamove ครับ ตั้งแต่เช้าพุ่นละมื้อนี้พอดีได้หยุดมื้อนี้ ถ้างานอยู่ก็เลยเจ้านายเพิ่นให้หยุด งานทะละเขา ก็เลยได้มาแล่น Lalamove รถติดพี่น้องเอ้ยติดคักติดแน่หรือ ผู้ใดอย่าได้มาเด็ดขาดเด้อแถวนี้เด้อถนนรัชดาใช่ไหมครับ ถนนรัชดานี่แหมรัชดาห้วยขวางเลยนี่แหมที่ไปห้วยขวางเนี่ย ตั้งแต่พูดแหละ ตั้งแต่ลงสะพานพระราม 3มาเลย ตั้งแต่ หน้าศูนย์ประชุมแห่งชาติสิริกิติ์ อโศกมนตรี โอ้ยพี่น้องผมติดอยู่หัน2 ชั่วโมง ติดคักติดแน่อีหลีโอ้ยตายตายตายหนีมาติดอีกแล้วเนี่ย มาส่งของอยู่บิ๊กซี่นะครับบิ๊กซี่รัชดา โอ้ยพี่น้องติดคักอีหลี ย่อมย่อมย่อมบ่เคยเห็นรถติดนาทีอีกเทื่อ ติดจน บ่ไปไสมาไสเลยนะครับ ตั้งแต่6 โมงแล้วสิ2 ทุ่มเลยเนี่ย หากะลงงานแล้วหากะส่งงานแล้วกลับบ้านแล้วหิวข้าวแล้ววันนี้ <laughs> ผมมาแต่เช้าเว้ยกินข้าวแต่เช้า ตอนนี้ก็สิกลับแล้วครับตีรถเปล่ากลับแล้วปิดแอปแล้ว พอแล้ว ขับอยู่เมิดมือสงสารรถเลยมาเนี่ย ฝนตกเนาะ รถติด ก็เลยได้รับงานเขาไว้ก็เลยมาส่งให้เขา รับจากพูดแล้วครับแถวบ้านนี่แหละครับราชบูรณะ รับจากแถวราชบูรณะ มาส่งอยู่ บิ๊กซี่รัชดา เป็นของแถมเพิ่นว่า อยากอะหยังดอกของแถมก็ของแถม <laughs> เป็นของแถม ติดอีหลีพี่น้อง กลับแล้วผมพอแล้ว วันนี้ก็พูดแล้วออกแต่8 โมงมาครับ ออกมาแต่8 โมง งานก็หลายอยู่ลาลามูฟมื้อนี้วันธรรมดารู้สึกว่าเพิ่งสิเคยแล่นวันธรรมดานี่แหละครับ ตะกี้แล่นแต่วันอาทิตย์เนาะ วันธรรมดายังมีให้เราเลือกงานได้อยู่ พอได้ วันธรรมดาพ่อแล่นได้อยู่ครับบ่คือวันอาทิตย์วันอาทิตย์โอ้ยต้องมาแย่งกัน แต่ว่าธรรมดาเลือกงานได้สบายเลยแล้วแต่เฮา มื้อนี้ผมก็ป้วนเปี้ยนป้วนเปี้ยนอยู่พุ่นแหละแถวลาดหลุมแก้ว แล่นวนไปวนมาลาดหลุมแก้วบางบัวทองลาดหลุมแก้ว เลยมีงานหนึ่งมาส่งเสร็จเนาะ รับมาแต่พุ่นแหละ มาส่งแถว ได้ปะ ลืมเลยแหละ <laughs> แถวนี้แหม่ส้มโอมักส้มโอ มักส้มโอมาส่งซอยตากสิน22นี่ครับรับจากสวนลุ่มมา ก็มาส่งของแถวบิ๊กซี่ ลาดดำริ มาจากพุ่นครับมาจากแจ้งวัฒนะ แถวบางตลาดบางแถวแจ้งวัฒนะแหละมาส่ง เขาเจ้าร้านอาหารเขาเจ้ามาเปิดบูธอยู่บิ๊กซี่ลาดดำริ แถวโรงแรมเกสรบ่ นั่นแหละเปิดบูธอยู่หัน ออกจากหันมากะ มีงานเด้งขึ้นมาพอดี เงินใน ระบบมันหมด ก็เลยกดรับ แบบ เครดิตนะ กดรับแบบเครดิตมาส่งอยู่ รับอยู่ซอยใกล้ๆกับซอยสน.ลุมพินีนะครับ ส้มโอ ส้มโอกับก๋วยเตี๋ยว ส้มโอหาถุงกับก๋วยเตี๋ยว มาส่งอยู่ตากสิน22 ก็เลยออกจากตากสิน 22 แล่นมาแล้วก็กดงานได้อีก ไปว่าส่งงานปุ๊บกดงานได้ปั๊บเลยมื้อนี้ครับ โชคดีอยู่บ่ต้องนั่งรองาน กดงานรับเป็นผ้ายืด 13 พับ ลูกค้ามันจ่ายเป็นเครดิตคือกัน รับจากแถวบ้านนั่นแหละ หลังวัดหลวงพ่อโอภาสี หลังวัดหลวงพ่อโอภาสีก็เลยมาส่งอยู่ บางแวก บางแวก 73 มาส่งโต๊ะตัดเพิ่นมา ก็ออกมาจากหั้นไง เป็นงานมันเด้งขึ้นมาใหม่ก็กดรับได้อีก มื้อนี้บ่ต้องรองานนะ งานมันหลายมื้อนี้ งานเด้งตลอดเลย งานหลายอีหลี เมื่อยจนบ่มีแฮงส่งมาเลยมื้อนี้ วันปกติรู้สึกว่า เออ ดี วันปกติ วันธรรมดาเพิ่นวันหยุดเห็นไหม ก็รับจาก แล่นไปรับอยู่ลาดบูรณะ แถวโกดังแถวลาดบูรณะ ก็มาส่งนี่แหละครับ บิ๊กซีนะครับ จบเที่ยวนี้พอกลับบ้าน <laughs> หิวข้าวแล้ว ลูกสาวโทรนำแล้ว เฮาก็ใช้เส้นทางเก่านี่แหละครับ รัชดา อโศกเพชร ไปนี่ละ อโศกดินแดง แยกพระราม 9 นะครับ แล้วก็จะไปอโศกเพชรบุรี ก็สิเข้าอโศกมนตรี นั่นแหละ สิติดอยู่แถวนี้แหละ ติดอโศกเพชรกับอโศกมนตรีแหละ ตัวติดเลย โอ้ย พี่น้อง ติดคักติดแน่เลย แต่ขี้คร้านเลี่ยงไปไสคือกันหมดนะครับมื้อนี้ ฝนมันตก ไปทางใดก็ติดหมด อ่ะ คลิปนี้ก็ส่ำนี้ก่อนนะครับเด้อ ขอบคุณทุกการรับชมด้วยครับ ฝากกดไลค์กดติดตามให้แน่ กดถึงสองช่องเลยครับ ช่องเฟซบุ๊กกะน้ำโขงเมืองนคร แล้วก็ช่องยูทูบกับช่องลุงสินชาแนลนะครับเด้อ ฝากติดตามนะครับ ตอนนี้ผู้ติดตามก็บ่ทันไปไสมาไสดอก เพิ่งเฮ็ดใหม่ครับ ทั้งยูทูบก็เฮ็ดปีหนึ่งแล้ว สิเข้าปีที่สองแล้ว ยังผู้ติดตามยังบ่ถึง 500 อยู่ <laughs> เฮาคอนเทนต์เฮาบ่ค่อยมีเนาะ เฮาก็จั่งซี้ล่ะ อาชีพขับรถเนาะ มันก็จั่งซี้แหละครับ ขากลับนี่ก็สิได้ ผ่อนคลายจักหน่อย บ่คือขาพุ่นขาเข้ามาโอ้ยปวดขาเลย ติดหายก็กลับบ้านสงกรานต์เอาโลด ติดคักอีหลีนะครับอโศกเพชรบุรี อโศกเพชรบุรีอโศกมนตรีนี่โอ้ยสุดยอดเลย จากแยกอโศกมนตรีมาอโศกเพชรเนี่ย บ่อยากที่บรรยายครับ นี่ก็กลับแล้วใครนะผ่อนคลายจักหน่อยบัดเนี่ย เมืองสีสันกรุงเทพครับยามค่ำคืน นี่ก็อโศกดินแดง เดี๋ยวซ้ายไปรามคำแหง เมื่ออาทิตย์ก่อนก็มาส่งนี่แหละครับนี่เลี้ยวขวาไปนี่ ทางดินแดงซอย ตลาดขวัญ เสื้อเอาผ้ามาส่งให้เพิ่นรับจากแถวๆบ้านนั่นแหละ เพิ่นเอาผ้ามารีด ซอยตลาดขวัญ เอ้าเพิ่นนี่คือบ่ไป <laughs> โอ้ยหาแดกดัก <laughs> เอาจำนี้แหละครับขอบคุณครับสวัสดีครับ